สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ เจอกันคลิปที่ ห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านตารางทางเดียว นักเรียนเปิดหนังสือเรียนที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ห้าจุดสี่ ค่ะ การอ่านตารางทางเดียวค่ะ เรามาดูที่พัฒนาความรู้กันค่ะ ในที่นี้ก็จะเป็นเป็นข้อมูลการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนโดยพาหนะชนิดต่างๆดังนี้ค่ะ รถยนต์นะคะ เดินทางด้วยรถยนต์ สิบสาม คนค่ะ รถเมล์ ห้า คน รถสองแถว หก คน และรถตู้รับจ้าง ห้า คนค่ะ การนำเสนอข้อมูลนะคะ นอกจากนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพแล้วนะคะ ก็อาจนำเสนอด้วยตารางทางเดียวดังนี้ค่ะ อ่า ตารางทางเดียวก็จะประกอบไปด้วยจำชื่อตารางค่ะ ชื่อตารางก็คืออะไรคะ จำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยพาหนะชนิดต่างๆค่ะ ก็เอามาจากตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดมาเอาตรงนี้มาเขียนใส่เลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหัวตารางค่ะ หัวตารางก็จะมีชนิดของพาหนะค่ะ ก็จะเป็น ข้อมูลนั้นๆนะคะ ถ้าเราหาอะไรเราก็จะเขียนหัวตารางโดยข้อมูลนั้นๆ ก็คือในที่นี้ก็คือชนิดของพาหนะนะคะ แล้วก็จำนวนค่ะ จำนวนในที่นี้ในที่นี้เป็นคนนะคะ หน่วยเป็นคนนะคะ แล้วก็รายละเอียดของข้อมูลก็จะประกอบไปด้วยรถยนต์ รถเมล์ รถสองแถว และรถตู้รับจ้างค่ะ เราสามารถเขียนข้อมูลลงได้ดังนี้ค่ะ รถยนต์ สิบสาม คนค่ะ รถเมล์ ห้า คน รถสองแถว หก คน รถตู้รับจ้าง ห้า คน ดังนี้ค่ะ หรือว่าเราอาจนำเสนอด้วยตารางทางเดียวอีกแบบหนึ่งหนึ่งดังนี้ก็ได้นะคะ ชื่อตารางยังเหมือนเดิมค่ะ จำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยพาหนะชนิดต่างๆเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนจากหัวตารางตรงนี้มาเป็นฝั่งนี้ค่ะ เป็นแนวนอนนะคะ ก็คือ ชนิดของพาหนะแล้วก็จำนวนคนค่ะ รถยนต์ รถเมล์ รถสองแถว รถตู้รับจ้าง แล้วก็จำนวนคนค่ะ สิบสาม ห้า หก ห้า ดังนี้ค่ะ ตารางทางเดียวนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ชื่อตารางค่ะ แล้วก็หัวตารางและรายละเอียดของข้อมูลนั่นเองค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ อ่า อีกแบบหนึ่งนะคะ จำนวนนักเรียนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ชื่อนะคะ ชื่อ อันนี้หัวนะคะ หัว หัวตารางค่ะ ชนิดของพาหนะจำนวนคนนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปค่ะ รถยนต์ สิบสาม คน รถเมล์ ห้า คน รถสองแถว หก คน รถตู้รับจ้าง ห้า คน ทีนี้การอ่านข้อมูลนะคะ เราสามารถอ่านได้ดังนี้ค่ะ มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถยนต์ สิบสาม คน มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถเมล์ ห้า คน มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยรถสองแถว หก คน มีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียน โดยรถตู้รับจ้าง ห้า คนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้ไหมเอ่ย เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จำนวนปลาสวยงามที่ร้านปอปลาขายได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ อันนี้คือหัวตารางนะคะ อันนี้คือชื่อนะคะ ชื่อ อันนี้หัวค่ะ หัวตารางนะคะ ชนิดของปลาก็จะมีปลานีออน ปลาสอดหางดาบ หางนกยูง แพะ เสือเยอรมันนะคะ จำนวนค่ะ ข้างล่าง ในที่นี้หน่วยเป็นอะไรคะ ปลา หน่วยเป็นตัวนะคะ อ่ะ จำนวนนะคะ จำนวนปลานีออนเท่าไหร่คะ เก้าสิบ สอดหางดาบ แปดสิบสี่ หางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ แพะ หกสิบห้า และก็เสือเยอรมัน เจ็ดสิบห้า นะคะ คุณครูเขาถามว่าในหนึ่งสัปดาห์ ร้านปอปลาขายปลาสวยงามได้ชนิดละกี่ตัว ร้านปอปลาขายปลานีออนได้ เก้าสิบ ตัว ร้านปอปลาขายปลาสอดหางดาบได้ แปดสิบสี่ ตัว และขายปลาหางนกยูงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เด็กชายขุนก็ตอบว่าร้านปอปลาขายปลาแพะได้ หกสิบห้า ตัว และขายปลาเสือเยอรมันได้ เจ็ดสิบห้า ตัว ก็คืออ่านจากข้อมูลเลยนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ในที่นี้นะคะเป็นจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการต่างๆที่ห้องพยาบาลของโรงเรียนในเดือนพฤศจิกายนค่ะ อ่า อันนี้ก็คือชื่อใช่ไหมคะ ชื่อตาราง อันนี้คือหัวตาราง แล้วก็ รายละเอียดนะคะ ข้อมูล มีอาการแล้วก็จำนวนหน่วยก็คือคนนะคะ ปวดศีรษะ ห้าสิบสอง คน เป็นไข้ สามสิบเอ็ด คน ผื่นคัน ยี่สิบห้า คน ปวดท้อง ยี่สิบเก้า คน และแผลสด สิบสอง คน เรามาตอบกันคำถามกันค่ะ ข้อหนึ่งเขาถามว่านักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดท้องจำนวนกี่คนคะ เราก็ไปดูที่ปวดท้องเลยค่ะ เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบเก้า คนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการใดมากที่สุด เราก็ไปดูที่จำนวนเลยค่ะ อาการใดมากที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ห้าสิบสอง ก็คืออาการอะไรคะ ปวดศีรษะนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสาม เรียงลำดับอาการตามจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลจากน้อยไปมาก ก็จะได้อะไรคะ แผลสด ผื่นคัน ปวดท้อง เป็นไข้ แล้วก็ปวดศีรษะใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อสี่ค่ะ จำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคันเท่าไหร่คะ เราก็ไปดูปวดศีรษะค่ะ ห้าสิบสอง ผื่นคัน ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบเจ็ด คนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนมีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลทั้งหมดกี่คนคะ เราก็เอาจำนวนทั้งหมดบวกกันค่ะ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนั่นเองค่ะ เราสามารถนำข้อมูลนะคะไปใช้ประโยชน์ในการเตรียมยาและเวชภัณฑ์ต่างๆสำหรับห้องพยาบาล และเป็นข้อมูลพื้นฐานในการป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะกับ นักเรียนได้นะคะ ต่อมาค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ จำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากห้องสมุดของโรงเรียนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์มีดังนี้ค่ะ อันนี้คือชื่อนะคะ ชื่อแล้วก็หัวตาราง แล้วก็รายละเอียดนะคะ นักเรียนยืมหนังสือในวันใดมากที่สุด เราก็ไปดูจำนวนเลยค่ะ อ่า เจอแล้วค่ะ ยืมหนังสือในวันพุธนะคะ มากที่สุด เขาไม่ได้ถามว่ากี่เล่ม เราก็ไม่ต้องตอบนะคะ ข้อสองค่ะ นักเรียนยืมหนังสือในวันอังคารมากกว่าวันจันทร์กี่เล่ม เราก็มาดูวันอังคารกับวันจันทร์ ก็หาผลต่างใช่ไหมคะ ก็เอาลบกันค่ะ แปดสิบสี่ ลบ ห้าสิบแปด ได้เท่าไหร่คะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ค่ะ ยืมมาเหลือเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบหก เล่มนะคะ คุณต่ายขอโทษด้วยนะคะ ยี่สิบหก เล่มค่ะ ต่อไปค่ะ เรียงลำดับ วันตามจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมจากน้อยไปมากค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ จันทร์นะคะ พฤหัส ศุกร์ อังคาร และก็พุธค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นักเรียนยืมหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เราก็เอาจำนวนนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์มาบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้สามร้อย ได้สามร้อยนะคะเก้าสิบสองเล่มนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเข้าใจไหมเอ่ยสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะการนำเสนอการนำเสนอข้อมูลอาจนำเสนอด้วยตารางทางเดียวตารางทางเดียวก็ประกอบไปด้วยชื่อตารางนะคะตารางที่มีหัวตารางแล้วก็รายละเอียดของข้อมูลค่ะวันนี้ให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะแบบฝึกหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมาส่งคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ